สนทนาภาษาเจ้ามือผ่านกราฟราคาคำพูดเจ้าผ่านกราฟจะมีอยู่ประโยคพวกนี้ 5-6 ประโยคนะครับที่พอจะรู้เลยว่ารูปแบบนี้เจ้ากำลังต้องการอะไรหรือเจ้าใช้รูปแบบนี้พูดผ่านกราฟมาให้เรารู้ตัวว่าเจ้ากำลังทำอะไรจะขายไหมอันเนี้ยเจ้าพูดบ่อยมากจะคืนไหมก็แปลว่าไปแอบขโมยของของเขาแล้วเขาจับได้นึกออกไหมครับเขาทุบราคาลงมานึกออกไหมครับแล้วตั้งบิดไว้ด้วยตัวเลขแปลกๆจะคืนไหมอันอย่างเงี้ยต่างหากเห็นไหมจะคืนไหมเพราะเขารู้ทันว่ามึงแอบเอาของกูไม่เอานะไม่น่ารักคืนมาเดี๋ยวนี้นี่คือเจ้ามีมารยาทเห็นไหมครับเจ้าก็เล่นด้วยเหมือนกันนะเจ้าจริงๆเป็นคนน่ารักทุกกลุ่มเลยนะครับเขาจะมีอารมณ์ประเภทที่ว่ากวนโอ๊ยกวนตีนหรืออะไรก็สารพัดนะครับแย่เล่นกับรายย่อยเปรี้ยวๆที่ประเภทที่ว่าห้าวไม่ได้ดูตาสีตาอะไรก็แล้วแต่จะคายไหมมึงถือไว้นานแล้วถึงเวลามึงคายออกมาได้แล้วมึงอย่าฝืนเลยเหนื่อยคืนให้กูเถอะเห็นไหมจะคายไหมจะอมใช่ไหมได้ถ้ามึงจะอมใช่ไหมได้เดี๋ยวกูจัดหนักให้เห็นไหมครับนี่ภาษาเจ้ามันจะมีรูปแบบของผ่านหน้ากราฟให้เราเห็นเลยนะครับผมพร้อมกันไหมไอ้อย่างเงี้ยมันแปลว่ากูกำลังจะทำขึ้นกูต้องการกระแสในการที่จะทำหุ้นตัวนี้ขึ้นมาพวกมึงพร้อมเข้าเล่นกับกูอย่างสัญญาณแปลว่าพร้อมกันไหมเห็นไหมครับไอ้อย่างเงี้ยเราต้องอ่านให้ได้สัญญาณนี้สวยงามมากส่วนใหญ่นะครับจะเกิดพึบพับเลยนะตอนเซ็ตกำลังกลับตัวเป็นขาขึ้นหลังจากล่วงไปนะครับจะดึงหุ้นทุกตัวนะครับขึ้นมาด้วยเขียวใหญ่ sideway โซนล่างแท่งแรกเห็นไหมครับเนี่ยพร้อมกันไหมจะซื้อไหมก็แปลว่าสร้างกระแสให้คนซื้อคนขายคนซื้อคนขายไอ้จังหวะเนี้ยกำลังจะยกราคาก็คือการทำขาเอ็นนี่แหละนึกออกไหมครับจะซื้อไหมจะซื้อไหมยกย่อยกย่อยกย่อไปเรื่อยๆคือยกราคายก low ยก high ไปเรื่อยๆไอ้ดังนี้จะซื้อไหมจะซื้อไหมก็จะกระตุ้นอารมณ์ให้รู้สึกว่าต้องซื้อแล้วต้องซื้อแล้วต้องซื้อแล้วซื้อปุ๊บนะเขาก็กดลงมาเคลียร์ใหม่นึกออกไหมครับแล้วก็ต้องขายแล้วก็ขึ้นมาล่ออีกจะซื้อไหมดังนั้นสัญญาณพวกนี้ถ้าเราอ่านออกกับมันหน้างานนะครับเราจะรู้เจตนาเจ้าได้ชัดเจนขึ้นเลยว่าเขากำลังคุยอะไรกับเราเขาต้องการอะไรที่คุยมาเช่นนี้โดยผ่านรูปแบบ กราฟราคาในรูปแบบแท่งกราฟนะครับเราจะเห็นเลยว่าเขากำลังบอกเราในเรื่องอะไรถ้าเราเข้าใจและตกผลึกในเรื่องพวกนี้เราจะรู้เกมเจ้าและรู้วัตถุประสงค์เจ้าว่าเขากำลังทำอะไรอยู่อันแรกเลยจะขายไหมคำว่าจะขายไหมเห็นไหมครับวิธีการทำของเจ้าหรือภาษาเจ้าจะพูดผ่านการกระทำผ่านแท่งกราฟหรือการทำ bid offer ให้เกิดแท่งกราฟประมาณนี้เห็นไหมเปิดตลาดแล้วไล่ราคาขึ้นมายืน 3-5% ก่อนทุบร่วงโชคจะต้องอธิบายก่อนวิธีการทำแล้วก็มาบอกเงื่อนไขนะแล้วพี่จะเข้าใจได้ง่ายพูดง่ายๆนะครับจะขายไหมรูปแบบการทำของเจ้าว่าจะขายไหมรูปแบบการทำที่สื่อความหมายบทสนทนาเจ้าว่าพวกมึงจะขายไหม กูยกราคาขึ้นมาให้แล้วเนี่ยกูไม่ได้ใจร้ายนะเว้ยกูให้กำไรมึง2ช่อง3ช่อง 3% 2% 5% แล้วนะเว้ยใครขายเถอะอย่าถือเลยนี่คือเจ้าใจดีเจ้าเลยยกราคาขึ้นมาว่าจะขายไหมอันนี้เราเรียกว่าเจ้าเมตตานะใครก็แล้วแต่เห็นเจ้าเมตตานะครับสิ่งหนึ่งคืออะไรรู้ไหมจะขายไหมภาษาเนี้ยเจ้ายังเมตตาก็แปลว่าอะไรไหมครับใช้ไม้อ่อนไม้นวมครับคือยกราคาขึ้นมาให้ได้กำไรประมาณ2ช่อง3ช่อง 2-3% หรืออะไรก็แล้วแต่ขึ้นมาแล้วก็เลยถามว่าจะขายไหมไม่ขายใช่ไหมก็ทุบราคากดลงมาที่เดิมดังนั้นจะขายไหมก็กดราคามาที่เดิมแล้วทำอย่างนี้ไป2รอบ3รอบรายย่อยก็จะเริ่มซึมซับเองว่าขึ้นมาเดี๋ยวก็ลงนะกูขี้เกียจมาแล้วไม่ทำสักทีกูก็ขายดีกว่าเมื่อเจ้าสังเกตแรงเทขายเยอะๆในการยิงขึ้นมาว่าจะขายไหมเยอะๆขึ้นเจ้าก็รู้จำนวนแล้วว่าโอเคแรงขายเริ่มขายกลับมาเยอะแล้วดังนั้นแรงขายที่อยู่ในมือเม่าของที่อยู่ในมือเม่าหรือรายย่อยเริ่มน้อยแล้วขายเสร็จแท่งนี้เมื่อไหร่ปุ๊บก็กลายเป็นว่าวัน2วันเจ้าก็ยิงแท่งเขียวขึ้นมาเลยเข้าใจยังไอ้อย่างเงี้ยคำว่าจะขายไหมถ้าเราอ่านสัญญาณจะขายได้ชัดเจนแต่การจะขายไหมตรงเนี้ยมันมีเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขคืออะไรรู้ไหมต้องมีการวางกรอบและการเก็บหุ้นชัดเจน แสดงว่าก่อนที่เจ้าจะบอกว่าจะขายไหมแสดงว่าเจ้าจะต้องเก็บหุ้นและวางกรอบชัดเจนในการเก็บและเห็นการเก็บของเจ้าในการขวาง bid offer ในการตบราคาขึ้นลงกรอบบังคับควบคุมราคาการเปิดปิดตลาดทุกวันมาตลอดแล้วแสดงว่าเจ้าเก็บของไว้แล้วเข้าใจยังมีการวางกรอบในการเก็บของและเก็บหุ้นชัดเจนแล้วและยังต้องเก็บหุ้นในจำนวนที่มากแล้วระดับหนึ่งด้วยนึกออกไหมครับเพราะเจ้าพร้อมจะทำแสดงว่าเจ้าก็เลยเคลียร์แรงขายรอบสุดท้ายหรือช่วงสุดท้ายก่อนว่าจะขายไหมก็คือแกล้งยกราคาขึ้นมาแล้วก็กดราคาลงมาที่เดิมยกอีกแล้วก็กดราคามาที่เดิมก็ได้แล้วก็ยกอีกเพื่ออะไรให้กระชากอารมณ์ว่าขึ้นไปแล้วยังไงก็ไม่ขึ้นหรอกก็กลับมาดังนั้นก็แปลว่าอะไรถึงราคาขึ้นไปก็ไม่ขึ้นจริงดังนั้นขายเอากำไรแค่นี้พอแล้วมั้งเห็นไหมเจ้าเลยสร้างคำถามมาว่าจะขายไหมฉันยกราคาให้แล้วนะแกไม่ได้ขาดทุนนะแกได้กำไรนะครับเปอร์เซ็นต์ 2% 3% หรือ 2-3 ช่องแล้วนะขายเถอะไม่ต้องมานั่งเสียเวลากับฉันเข้าใจไหมสุดท้ายเมื่อเกิดแรงขายเยอะๆเพราะอย่าลืมนะขึ้นไปแล้วยกขึ้นไปแล้วก็กดลงมายกขึ้นไปก็กดลงมายกขึ้นไปกดลงมา2รอบ3รอบเม่าทุกคนจะรู้สึกว่ายกไปก็ไม่ขึ้นหรอกดังนั้นยกครั้งนี้กูจะขายหรือยกครั้งต่อไปกูจะขายดังนั้นยกในครั้งหลังๆจะเกิดอะไรขึ้นมาแรงเทขายชัดเจนของรายย่อยเจ้าก็จะจับอารมณ์จับจำนวนได้ว่าวันนี้มีแรงเทขายที่เขาตั้งบิดไว้แล้วมีแรงเทขายเท่าไหร่เขาก็เช็คจำนวนได้แสดงว่าแรงขายในตลาดเริ่มน้อยเนอะไหมครับรายย่อยหรือเม่าเริ่มขายเยอะแล้วเขาก็กระชากราคาใน 2-3 วันรุ่งขึ้นก็ได้เห็นไหมไอ้คำว่าจะขายไหมดังนั้นการเห็นสัญญาณว่าจะขายไหมแปลว่า เจ้าค่อนข้างประคองกราฟไม่อยากให้เสียทรงเพราะไม่อยากทุบร่วงการยกราคาขึ้นแล้วลงมารักษาแนวเป็นการแต่งกราฟได้สวยแต่การกดราคาลงไปร่วงแล้วก็สลับฟันปลาแล้วก็ยืนกลับขึ้นมาใหม่ทรงกราฟมันดูไม่พร้อมเวลากระแสจะทำราคาขึ้นไปไกลได้เหนื่อยและไกลได้ยากดังนั้นเขาก็เลยต้องไม่อยากให้ราคาร่วงนั้นการไม่อยากให้ราคาร่วงก็คืออะไรจะขายไหมแล้วก็กดลงมากดลงมาดีกว่าทุบร่วงแล้วค่อยดึงกลับมาเพราะเวลาทุบร่วงเวลาทำราคาจริงๆนะครับมันต้องกลับมายืนก่อนแล้วค่อยขึ้นเข้าใจไหมมันเสีย step ดังนั้นคำว่าจะขายไหมส่วนใหญ่เราจะเจอหุ้นก่อนที่เจ้าจะทำจะมีสัญญาณว่าจะขายไหมชัดเจนเข้าใจไหมครับดังนั้นการจะขายไหมนะครับจะมีรูปแบบการเล่นอยู่2อย่างนะครับพี่ฟังไว้ก่อนนะเปิดตลาดแล้วไล่ราคาขึ้นมายืน 3-5% เปิดปุ๊บแล้วก็ยิงแท่งเขียวขึ้นมาเข้าใจไหมครับแล้วยืนระดับหนึ่งก็กดราคาทุบร่วงออกมาเห็นไหมครับกับอะไรเปิดราคาโดดขึ้นมายืน2 ถึง 4 ช่อง 5 ช่องก็ได้นะครับไม่ได้เป๊ะๆนะครับเปิดราคาโดดขึ้นมาราคาปิดเมื่อวานตรงนี้แต่วันนี้เปิดโดดมา3ช่อง4ช่องก็ได้แล้วก็ทุบร่วงไอ้คำว่าเปิดเนี่ยให้กำไรมาเลยเปิดโดดขึ้นมาให้กำไรอ่ะขายที่ได้กำไรแล้วนะ 3-4 ช่องนี้ก็น่าได้กำไรแล้วขายเถอะเห็นไหมกับอะไรเปิดมาแล้วยิงไล่ราคาขึ้นไป 3-5% แล้วก็ก่อนที่จะกดราคาลงมาไอ้อย่างเงี้ยเป็นสัญญาณว่าจะขายไหม เปิดเพื่อให้เม่าออกของหรือรายย่อยเทขายเพราะเอากำไรแค่นี้แปลว่าเจ้ายังใจดีไม่อยากให้กราฟเสียทรงและอยากให้เม่าเทขายเนียนๆก็แปลว่าขายคืนเข้าใจอย่างดังนั้นจะขายไหมเป็นสัญญาณเจ้าก่อนทำฝึกอ่านให้ได้ฝึกมองให้ได้แล้วพี่จะเข้าใจกับรูปแบบการเล่นเนี้ยส่วนใหญ่สัญญาณนี้มาหุ้นเกินครึ่ง10ตัวนะครับสัญญาณจะขายไหมนะครับ 6-7 ตัวแปลพูดง่ายๆ 70% ขึ้นจะเป็นสัญญาณใกล้ทำของเจ้ามือโชคขยายให้เห็นไหมครับอันนี้คืออะไรเปิดโดดมาเลยนะครับพี่ตั้งหลายช่องแล้วก็กดราคาลงมาเห็นไหมครับเปิดโดดราคาลงมาก็กดลงมาเปิดราคาโดดลงมาก็กดลงมาเปิดราคาโดดลงมาก็กดลงมาแล้วก่อนจะทำเห็นไหมครับรักษาความเป็นปณีสินแล้วสุดท้ายเปิดราคาอะไรยกขึ้นไปเห็นไหมครับ 3-5 7% ก็ได้แต่แล้วสุดท้ายก็กดราคาลงมาเกือบที่เดิมเห็นไหมครับแล้วก่อนจะทำแท่งนี้เห็นไหมแท่งแดงเห็นไหมครับก็เปิดราคาเขียวปิดตรงนี้นะเมื่อวานแดงเปิดอีกวันหนึ่งเปิดโดดขึ้นมาตั้งหลายช่องแล้วก็กดราคาลงมาไอสัญญาณอย่างเงี้ยเราเรียกว่าจะขายไหมเห็นไหมแนวเก็บชัดเจนประมาณ3.80 บาทเห็นไหมครับ3.80 บาท 3.90 บาทตรงเนี้ยแนวเก็บมันชัดเจนเห็นไหมครับแล้วสุดท้ายไม่อยากให้กราฟเสียทรงสังเกตไหมเขาไม่ทุบไส้ล่างลงมาเลยเพราะขี้เกียจทำราคาต้องดึงราคากลับก่อนจะทำขึ้นเขาอาศัยว่าเปิดโดดเอาหรือไม่ก็ไล่ราคาขึ้นมาเห็นไหมครับอันนี้แหละเข้าเงื่อนไขในคำว่า จะขายไหมพอเห็นภาพไหมเอ่ยดังนั้นสัญญาณว่าจะขายไหมเป็นสัญญาณที่บอกได้เลยว่าส่วนใหญ่นะเจ้ายืนกรอบยืนแนวและเก็บหุ้นมามากพอแล้วเป็นสัญญาณเคลียร์คนรอบสุดท้ายให้เกิดให้คนขายให้มากที่สุดเพราะอย่าลืมความต้องการเจ้า เก็บคนเดียวเก็บให้มากที่สุดเพื่อรวยคนเดียวดังนั้นเจ้าจะต้องเคลียร์คนแล้วก็เคลียร์ของจากคนอื่นด้วยเข้าใจแล้วหรือยัง นี่คือที่มาคำว่าจะขายไหมโอเคนะครับตรงนี้พี่เข้าใจนะภาษาเจ้าบทต่อไป จะคืนไหมจะคืนไหมนี่คืออะไร offer ถูกมือดีมารวบยกช่อง offer ท้าทายก็แปลว่าเผอิญว่าเจ้าเผลอๆนะครับไม่ได้ไปเติม offer ไว้เยอะเข้าใจไหมครับไม่ได้ตั้งขวางไว้เยอะเห็น offer จำนวนแค่ไม่มากอยู่ๆนะครับมีมือดีขึ้นมารวบปุ๊บ offer ยกช่องหรืออยู่ๆนะครับเจ้าตั้ง offer ขวางไว้มีมือดีนะครับมาซื้อมารวบไม่ใช่รวบนะมาซื้อก้อนใหญ่ๆสมมติเจ้าตั้งไว้ประมาณ2ล้านหุ้นมีมือดีมารวบไป1ล้านหุ้นเนอะไหมครับ700,000หุ้น500,000หุ้นที่มารวบก้อนใหญ่ปกตินะครับตลาดเขาเล่นกันแค่ 20,000 30,000 50,000 70,000 ดีไม่ดีก็สัก100,000บ้างแต่อยู่ๆเนี่ยไม่รู้มาจากไหนไม้หนึ่งนะครับมารวบที่500,000หุ้น700,000หุ้นหรือ300,000หุ้นก็ได้มันผิดปกติเห็นไหมครับเราเรียกว่ามือดีมาท้าทายมาเก็บรวบ offer เข้าใจยังมาเก็บใน offer ในจำนวนก้อนใหญ่ๆสำหรับก้อนใหญ่ในวันนั้นหรือผิดปกติมากกว่าจำนวน offer ที่เคยมีแรงซื้อเยอะๆปกติแรงซื้อของ offer นะครับไม่มีคนเล่นนะครับจะเป็นหลักหมื่น 50,000 70,000 แสน 200,000โดยประมาณนี้แต่วันดีคืนดีนะครับมีไม้ไหนไม่รู้มาซื้อทีเดียว500,000 700,000เห็นไหมเจ้าจะรู้เลยว่าไอ้อย่างเงี้ยมีคนมารวบมีคนมายกหรือมีคนมาซื้อ มีเจ้าใหญ่เข้ามาเก็บ offer เห็นไหมครับถูกมือดีมารวบยกช่อง offer ท้าทายรวบก็ได้หรือมี volume เยอะๆมาซื้อเจ้าแค่ขวางไม่ให้ราคามันยืดมันขึ้นแต่มีมือดีอยู่ๆนะกระโดดเข้าไปนะครับคนเล่นกันแค่หลักหมื่นหลักแสน volume ในการซื้อนะครับแต่ไอ้นี่มาจากไหนมาซื้อทีเดียว 300,000 หรือ 500,000 หุ้นโยนตึ้งไปเรื่อยไหมครับทำให้ offer นั้นอ่ะมีการรู้สึกว่ามันพองเยอะๆเพราะมีคนมาตัดของไปเยอะ เจ้าจะรู้สึกว่าไม่ happy เจ้าก็จะอะไรรีบถอน bid แล้วทุบ bid กดราคาลงมา 1-3 ช่องเห็นไหมครับพูดง่ายรวบปุ๊บ หรือไม่มีไม้ใหญ่เข้ามาตัด offer ไปปั๊บเจ้าถอน bid แล้วทุบราคาลงมา 1-3 ช่องเลยเจ้าต้องการอะไรจะคืนไหมทุบลงมาเร็วๆเลยปับปับปับ1ช่อง2ช่อง3ช่องนะครับถ้าเจ้าใจดีก็จากราคาที่เขารวบไปปุ๊บนะขึ้นไปปุ๊บนะเจ้าก็ทุบ bid กลับมาปุ๊บให้ราคากลับมาที่เดิมนึกออกไหมครับทุบอย่างนี้ปุ๊บนะคนที่เป็นคนซื้อจะรู้โดยอัตโนมัติเลยว่าเจ้าขอของคืนเพราะในฝั่ง bid จะมีตัวเลขที่รู้กันในตลาดว่าเช่น 55,500 อยู่ในฝั่ง bid ช่อง 3 ช่อง 4 หรือช่อง 5 ก็ได้ ก็แปลว่าอะไรฮ่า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 เป็นเสียงหัวเราะใส่มึงทำอะไรกูรู้นะคืนมาเถอะถ้าไม่คืนเดี๋ยวกูทุบหนักนะเข้าใจตรงนี้ไหมดังนั้นการทำอย่างนี้แปลว่าขอคืนของที่มึงรวบกูไปขอคืนของที่มึงตัดกูไปกูตั้งไว้ขวางไม่ให้ขึ้นไม่ให้คนเล่นมึงเข้ามาจากไหนมาตัดของกูหรือมารวบ offer ที่กูขวางไว้ดังนั้นเจ้าก็จะถอน bid แล้วก็กด bid ลงมาให้ต่ำนึกภาพออกไหมครับกด bid ลงมาให้ต่ำเพื่ออะไรทุบราคาแล้วมายืนยืนแล้วยังไม่สำเนียกว่าเขากำลังพูดอะไรกับเราอยู่เจ้าก็จะเริ่มปรับตัวเลขในช่อง bid จะเป็นช่อง 3 4 5 หรือช่อง 2 อะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นตัวเลข 555 666 หรือ 777 แล้วแต่จะใส่สัญลักษณ์ให้รู้ว่ากูรู้นะมึงทำอะไรกูอันนี้คือสัญญาณในการขอคืนหุ้นการที่เจ้าจะขอคืนหุ้นมันก็มีเงื่อนไขเหมือนเดิมมีการวางกรอบราคาและการเก็บหุ้นชัดเจนต้องเก็บหุ้นในจำนวนที่มากแล้วระดับหนึ่งก็แปลว่าเจ้าเขาเก็บหุ้นมาเนียนๆแล้วเก็บได้มากแล้วแล้วมึงอยู่ๆจะมาเกาะเขาแสดงตนอย่างนี้ชัดเจน เขาไม่ยอมหรอกเพราะเจ้าบอกว่าเก็บคนเดียวไงแล้วก็รวยคนเดียวและเก็บให้มากที่สุดดังนั้นใครมาแย่งเก็บถ้าเขาเห็นสัญญาณว่ารวบผิดปกติหรือมาซื้อมากผิดปกตินะครับเขาจะขอหุ้นคืนเข้าใจไหมนี่คือขอหุ้นคืนก็ประเภทที่ว่าเนี่ยครับตอนแรกก็ตั้ง bid ตั้ง offer ไว้น้อยๆก็วางกรอบให้เล่นอยู่ประมาณ2ช่องแค่นี้เข้าใจไหมอยู่ๆนะครับ offer มือดีมารวบปับไอช่องนี้ก็ขึ้นมาเลยคราวนี้เจ้าถอน bid ทั้งหมดออกนะครับก็กดราคาใจดีก็กดราคากลับมาราคาเดิมแต่ใจร้ายหน่อยก็กดราคาลงมา2ช่องหรือ3ช่องเลยปับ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 เพื่อให้เห็นเลยว่ากูไม่โอนะถ้ามึงทำอย่างนี้จะคืนไหมถ้ายังสื่ออะไรไม่ได้ตัวเลขปริศนาในฝั่ง bid offer ที่กลายเป็น555 666อะไรต่างๆนะครับจะเริ่มให้เห็นเลยว่ากูรู้ทันมึงนะคืนมาถ้ายังไม่คืนเดี๋ยวก็กระชากร่วงไอ้อย่างนี้ต่างหากมันมีวิธีกดดันแต่บางคนมึนอย่างเช่นโชคก็เล่นสไตล์นี้โชคก็มึนขอคืนเหรอกูไม่คืนถ้าไม่คืนแผนการก็จะร้ายขึ้นจะขายไหมเดี๋ยวจะยก step ต่อไปก็นี่เห็นไหมคำว่าจะขายไหมนะครับมันจะมีวิธีการของเจ้านะครับดูเงื่อนไขก่อนนะอ่านเงื่อนไขก่อนแล้วพี่จะเข้าใจในการอธิบายต้องมีเงื่อนไขดังนี้มีการวางกรอบและการเก็บหุ้นชัดเจนคือเขาเก็บหุ้นมาแล้วนะครับในจำนวนที่มากแล้วระดับหนึ่งกรอบวางชัดเจนเก็บหุ้นชัดเจนและมั่นใจแล้วว่าเก็บมามากแล้วด้วยมักจะใช้จังหวะเผลอหรือร่วมผสมกับข่าวร้าย ดังนั้นการที่กระชากราคาเพื่อว่าจะขายไหม ส่วนใหญ่เขาจะอาศัยวิกฤตตลาดข่าวร้ายตลาดด้วยในแนวเก็บนะครับแล้วถือจังหวะนั้นกระชากลงมาแรงๆเพื่อจะให้บอกว่าจะคายไหมทำให้มันรู้สึกว่าล่วงแล้วยังล่วงอีกเห็นไหมครับแต่หารู้ไหมล่วงเพื่ออะไรกระชากลงมาจะคายไหมแล้วสุดท้ายนะครับตั้ง stop loss ไว้ก็หลุดทุกช่องเพราะทุบลงมาติดฟอร์แล้วสักพักหนึ่งยืนได้ก็ดันกลับไปราคาเดิมเห็นไหมอันนี้เป็นสัญญาณว่าจะคายไหม